สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม วันนี้ต้อมพามาดูวิธี บำรุงต้นฝรั่งปลูกใหม่เลยเนาะอันนี้เป็นแปลงหงจ้วนสือนะ เพิ่งลงไปได้ประมาณ หนึ่งสัปดาห์เนาะ ก็ น่าจะ น่าจะตั้งตัวได้แล้วเนาะ ก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะมาตัดยอด อ๋อเขาเรียกอะไรแต่งทรงตั้งแต่เริ่มต้นเลยเพราะว่าแปลงนี้มันเป็นฝรั่งที่ตกเกรดเนาะต้องเอามาปลูกเองที่ส่งพี่ๆที่สั่งไม่ได้ คือเป็นฝรั่งตกเกรดแหละที่ส่งลูกค้าไม่ได้ ก็เลยเอามาไว้ปลูกเองเนาะเป็นหงจ้วนสือ ผลกลม ก็หลังจากลงปลูกไปได้หนึ่งสัปดาห์ ก็ไม่มีต้นไหนยุบเนาะแต่ทีเนี้ยความสูงความต่ำอะไรเขาเนี่ยไม่ ไม่ได้ไม่ได้ระดับกันบางต้นก็สูงบางต้นก็ต่ำแต่ต้องจะตัดยอดเนาะให้หมดทั้งแปลงแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปแล้ว คือหลังเจ็ดวันพอดูว่าตาใหม่เขาเริ่มแตกได้โอเค ต้อมก็เลยมาใส่ปุ๋ยไปเรียบร้อยแล้วก็ใส่ปุ๋ยหมักเนาะ วัสดุฟื้นฟูดินสูตรแห้ง อ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครกลับกล้องเดินดูดีกว่า นี่กะว่ารอสี่โมงนะแดดร่มๆจะมาทำสี่โมงห้าโมงแล้วเนี่ย มันยังเปรี้ยงอยู่เลยที่อื่นฝนเขาตกกันโคมโคมโคม แปลงต้นมันไม่ยอมตกจริงมาเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูแล้วก็เดี๋ยวตัดแต่งให้ดูคร่าวๆก่อนเนาะ รอฝนก้อนนั้นอยู่เนี่ยไม่รู้จะได้หรือเปล่า สองเดือนกว่าแล้วนะเมื่อวานก็ทำท่าตกหยิมหยิมหยิม ดินยังไม่เปียกเลยเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวตามดูกันเนาะสำหรับฝรั่งที่ปลูกใหม่ได้หนึ่งสัปดาห์ เดี๋ยวเราเริ่มตัดแต่งแล้วเพราะว่าแปลงนี้เราจะ บำรุงเต็มที่แล้วสี่เดือนเราจะเริ่มไว้ผลเลยเดี๋ยวขอกลับกล้องนิดนึงเดี๋ยวตามดูกันครับผม เนี่ยเนาะจะสังเกตว่าต้นมันไซส์มันไม่เท่ากันเดี๋ยวเรามาไล่ตัดยอด แล้วก็เนื้อต้อมใส่ปุ๋ยหมักไปแล้ว คือวัสดุฟื้นฟูดินสูตรแห้งนะขี้วัว หมัก อ่าเจ็ดวันก็ใส่ไปเลยบางๆไม่ต้องเยอะ แต่โรยอยู่บนใบอ้อยนะ จริงๆแล้วสักประมาณเดือนหนึ่งค่อยใส่แต่นี้เรามีเราเราคุมด้วยใบอ้อยไปแล้วมันก็ใส่ได้ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรต่อต้น นี่นะ ต้นก็ไม่มียุบไม่มีอะไรแต่ทรงต้นเขาไม่ค่อยโอเค คือมันเป็นไซส์ตกเกรดอะ ก็เลยเดี๋ยวมาตัดแต่งอะถ้าอย่างนี้ก็ ตัดเลยให้เขาแตกยอดใหม่ ก็จะตัดเข้านี่เลยไม่ต้องเสียดาย นี่นะ ฟึบนี่ไปเลย นี่ก็เหมือนกัน ให้เขาแตกใหม่ไปเลย ต้นมันอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ รากมันติดมาหมดแล้ว ไซส์ที่ส่งพี่ๆก็จะคัดสวยๆอันนี้ไม่สวยเราปลูกเอง เนี่ยหลังปลูกใหม่ ถ้าติดลูกนะติดลูกติดดอกเด็ดออกเลย ไว้พร้อม ทำผลจริงๆค่อยเริ่มไว้ก็สักประมาณ ถ้าเอาจริงๆเอาสมบูรณ์จริงก็ประมาณหกเดือน อ่าไล่ตัดไปเลยครับ ก็ตัดไปเลยทั้งแปลง เนี่ยมันยาวเป็นกระโดงอย่างนี้ก็ เดี๋ยวเขาก็แตก ไม่งั้นต้นมันชะลูดไม่สวย นะไม่ต้องเสียดายครับ ประมาณนี้แหละ นะเขาเริ่มเขาเริ่มแทงตามใหม่ละ อาจจะดูขี้เหร่หน่อยนะเพราะว่า <laughs> อันนี้เราไว้ปลูกเอง อันนี้ก็เริ่มเดินดีก็ไซส์ประมาณขนาดนี้ก็ปล่อยเลยให้ได้ทรงพุ่มไปเลย นี่ไม่เอา ให้เขาแตกใหม่ไปเลยครับ แปลงนี้ก็เจ็ดสิบต้นเนาะ ก็รอดูรอบำรุงกันต่อไป เนี่ยจากขี้เหร่ขี้เหร่เนี่ยเดี๋ยวปั้นให้สวยเลย อัดปุ๋ยไปแล้วแต่ช่วงนี้โหรอฝน ไม่ตกไม่ตกจริงๆที่นี่ อย่างนี้กิ่งมันแก่ไปแล้วนะ ตัด เอาใหม่เลย ไม่ตายครับรากก็เดินแล้ว นี่ก็เหมือนกัน กิ่งฝอยๆเล็กๆพวกนี้เอาออกได้เลยนะ ไม้นี่เขาแตกแล้ว ต้อมถึงได้กล้าตัด ต้องให้รากเขาจับก่อนเนาะเราค่อยเริ่มตัดแต่ง จะสังเกตได้ไงก็คือหลังจากลงปลูกไปแล้วรากใหม่ยอดใหม่เขาเริ่มเดินเมื่อไหร่ก็ตัดได้ หรือใครจะปล่อยไว้ก่อนก็ได้นะแต่ต้อมเนี่ยกะว่าเลี้ยงเลี้ยงทรงใหม่ไปเลย ให้มันเข้าพร้อมกันไปเลย เราค่อยมาค้ำอีกทีนึง ตัดยอดไปเลย ทีนี้ก็ปล่อยยาวๆไปครับ ทางนี้ไซส์นะ ตรงข้อตาตาเขาเริ่มพิมพ์ แตกยอดแล้ว ฟุบ นี่ก็ไม่เอา นี่ก็เหมือนกัน แต่พี่ๆที่สั่งไปมันต้นสวยอยู่แล้วไม่ต้องไปตัดอย่างนี้นะ ต้นสวยอยู่แล้วก็ปล่อยเข้าไปครับ อันนี้ของต้นมัน ไม้ตกเกตอะ นี่แหละ อันไหนสวยๆก็ส่งให้ลูกค้าอันไหนไม่สวยเราก็ ไว้ปลูกเองครับ ลดภาระต้นด้วยนะ คือบางทีเขา ต้องมาต้านลมสูงๆเงี้ยแล้วทรงมันก็ไม่สวยเราก็ ถือโอกาส จัดทรงใหม่ไปเลย ใครได้ต้นสวยไปก็อย่าเพิ่งไปตัดแต่งนะครับ แต่ปกติที่ส่งพี่ๆก็ สวยทุกต้นอยู่แล้ว เจ้าของสวนก็ปลูกอย่างนี้แหละครับ ปลูกกระป๊อดกระแป๊ดอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอ ตามดูตามชมกันต่อไปเนอะ แปลงนี้ คือเอาจริงๆอะต้อมตั้งใจทำผลนะ ต้อมไม่ได้อยากขายแค่แค่กิ่งนะ ต้อมอยากทำผล หัวใจหลักเลยอะ คือเวลาพี่ๆมาเที่ยวแปลงอะไรเงี้ยมาเดินกินได้ที่สวนเลยนะช่วงนี้ก็จะเริ่มมี เฟิร์นหงมี่กับแตงโม หงจ้วนยังทำสาวอยู่แปลงนี้ ก็เลย ยังไม่ค่อยมีให้ชิมสักเท่าไหร่ หลักใหญ่ใจความเลยคือ อยากทำผลครับ อยากทำของอร่อย ให้พี่ๆได้กินกัน ต้อมอนาคตต้อมก็อยากจะเปิดเป็นแบบ ศูนย์เรียนรู้นะใครอยากเข้ามาดูก็มาได้ตลอดแต่ตอนนี้คือต้องนัดก่อนเพราะว่าบางทีต้องออกไปถ่ายข้างนอกบ้างติดงานส่งลูก ส่งต้นไม้ให้ลูกค้าอะไรเงี้ยอยากรับแขกทุกคนแล้วครับแต่ก็ ด้วยเวลาเนาะ บางทีก็ ใครจะมาก็ได้นะแต่ก็นัดกันก่อน แต่ถ้าใครจะมาซื้อพันธุ์อะไรเงี้ย มาที่แปลงได้ลูกน้องอยู่แต่ถ้าใครอยากเจออยากคุยกับต้อมนี่ก็ โทรนัดก่อนละกัน อ่าเนี่ยมันก็จะได้ระดับ ใกล้ๆกัน ยาวไปก็ เล็มเลย กิ่งแขนงยังไม่ออกอันนี้ปล่อยเขาก่อน ตัดแค่นี้พอ อันนี้กิ่งทาบ มันขาดอยู่หน่อยนึง ก็แต่งไปเลยครับ ก็ลดภาระเรื่องต้นโยกด้วย อันนี้เขายังพอได้ทรงได้อยู่ ปล่อยเข้าไป ตัดเลย ก็ตัดเลย เชียบ พื้นที่พี่ๆเป็นไงกันบ้างครับโอ้โหที่นี่ฝนตกยากตกเย็นจริงอะ ตกก็ตกมันจึ่งนึง เมื่อคืนเนี่ยนะ ลงแบบโอ้โหท่าดีใจไว้ไม่ต้องรดน้ำเช้า ตื่นมาเลยดูดิ นี่ยังไม่แห้งเลย ตกมาแม่มาแม่อยู่พักหนึ่ง นี่ก็เริ่มให้ปุ๋ยไปแล้วเนาะ นี่นะ อันนี้ใช้ได้ก็ไม่ต้องไปทำอะไรเขา หลังจากนี้ก็ให้น้ำบำรุงต้นอย่างเดียวยาวๆไป ทำใบชุดใหม่ทำกิ่งชุดใหม่เพราะว่า ไอ้กิ่งชุดนี้มันอยู่กับต้นนาน เนี่ยเป็นอีกแปลงหนึ่งที่ ให้ดูกันยาวๆไปเลยตั้งแต่เริ่มปลูก ไปจนทำผลนะ ตัดป้อย ตอนนี้ก็ปุ๋ยที่ให้ก็เป็นวัสดุฟื้นฟูดินสูตรแห้งอย่างเดียวเลย ของจันตี พี อาร์ เอ็ม เนาะก็รู้สึกว่าใช้กับแปลงแตงโมแปลงเฟิร์นของมีแล้วโอเค อันนี้เราก็โรยโซคอนไปทีหนึ่ง เดี๋ยวเราต้องมาไล่ผูกไม้อีกที อย่างเงี้ยมันกิ่งแก่ไปแล้ว ตัดแฟบให้เขาแตกใหม่เลย โอเค ฝรั่งอ่ะมันปลูกง่ายอยู่แล้วอ่ะไม่ต้องไปทะนุถนอมเขาเยอะต้องการแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะส่วนมากไม้ผลแทบทุกชนิดนะต้องการแดดร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มวันไม่งั้น บ้าใบไม่ค่อยติดลูก ก็จะมีแต่ผลต้องก็เลยเนี่ยปล่อยอินดี้เลยอย่างเดียวที่ต้อม ให้ความสำคัญและแนะนำพี่ๆหลายท่านที่สั่งซื้อต้นพันธุ์จากสวนต้อมไปหรือพี่ๆ เอฟ ซี ในช่องนะคือคุมฟางห่มดินนะห่มบ่มฟื้นดินอย่าให้ขาดเลยนะต่อให้หน้าลงหน้าร้อนหน้าฝนหน้าไหนก็แล้วแต่คุมเลยครับนึกถึงธรรมชาติในธรรมชาติเนาะในป่าอย่างเงี้ย ใบไม้ใบหญ้ามันก็ทับถมกันอยู่ต้นไม้มันยังโตได้เนี่ยเราก็พยายามเลียนแบบธรรมชาติ วิธีคุมโคลนแบบนี้ก็เป็นการช่วยให้จุลินทรีย์ที่อยู่ในดินเรา ฟื้นสภาพขึ้นเพราะแปลงนี้มันเมื่อก่อนมันปลูกกระบองเพชรมา มันก็โล้นๆนะเนาะเราก็เลย นี่แหละต้องคุมอย่าให้ขาดต้อมถึงได้สั่งใบอ้อยอะปีหนึ่งสิบตันสิบตันอะ ไว้ใช้ครับที่นี่แหละ โอเคครับก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันให้ดูเรื่อยๆเนาะอันนี้ระยะเวลาในการปลูกแค่หนึ่งสัปดาห์เองก็พาพี่ๆมาดูเพราะว่าจะตัด ยอดอยู่แล้วแต่งทรงอยู่แล้วนี่ก็ไล่ตัดเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวอัปเดตกันให้ดูเรื่อยๆโอเคก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเดี๋ยวขอไปทำพิธีขอฝนก่อน สงสัยต้องไปปักตะไคร้ด้วยตัวเองไม่ยอมตกสักทีตรงเนี้ยรอบๆข้างเนี่ยรัศมีห้าโลสิบโลก็ตกกันหมดเลยนะ หมู่สี่เราทำถึงนี่เอาเรื่องเนี่ยแห้งแก๊กเลยดูดิมันมาครึ้มอย่างเงี้ยทุกวันนะมันก็ไม่ยอมตก โอเคไปแล้วสวัสดีครับ